นบ เมื่อจดหมายฉบับนี้ถึงมือนบ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ครูคงจากไปแล้ว
อาจารย์
และนั่นทำให้ครูบอกนบได้ว่า ที่แรกที่คนตายจะเดินทางไปถึง คือการได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำของใครสักคน
นบ ทำไมไม่ไปเรียน ไหนว่าอยากเป็นหมออยากช่วยเหลือคนไง
ผมเนี่ยนะ ตัวผมเองผมยังไม่รอดเลยครับ พ่อแม่ผมก็ไม่มี ต่อให้ผมจบเป็นหมอได้เนี่ยนะ ไม่มีใครมาภูมิใจผมหรอกครับ
อาจารย์เนี่ยจะภูมิใจ
คุณหมอคะ คุณหมอคะ
ตลอดชีวิตมักจะมีคนถามว่า ครูเรียนหมอแต่ทำไมมาเป็นครู
ผมได้ทุนเลยครับอาจารย์ ได้ทุนแล้วเว้ย
จริงๆอาชีพครูกับหมอน่ะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง คือใช้ความรู้ที่มีอยู่รักษาผู้อื่น
นบจะเห็นว่า
ครูรักษาด้วยการให้สติปัญญา ส่วนหมอก็รักษาด้วยการแพทย์ เมื่อเห็นคนที่เรารักษาดีขึ้น เราก็มีความสุขไปด้วย นี่เป็นเหตุผลที่ครูเป็นครูมาตลอดชีวิต และแม้ไม่มีลมหายใจ
ทำความเคารพอาจารย์ใหญ่ครับ
ก็ยังอยากเป็นครูต่อไป ฝากหมอนบด้วยนะ